กับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านและเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ถ้าได้รับชมในช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็นำ พระนางพญาเนื้อดินนะครับกู่วัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับพิมพ์เข่าโค้ง ก็เป็นพระแท้จากแฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะครับที่ส่งมาให้ทางช่องนำมาโปรโมทนะครับลงในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับพระนางพญาก็ เป็นอีกหนึ่งนะครับในชุดเบญจภาคี นะที่เป็นเนื้อดิน นะครับชุดเบญจภาคีเนี่ยนะครับก็มีแต่พระ สมเด็จนะครับที่เป็นเนื้อผงที่เหลือก็เป็นเนื้อดินหมดเลยผงสุพรรณนางพญาซุ้มกอพระรอดนะครับ นี่ก็คือเป็นพระที่มีอายุการสร้าง 400-500 ปีนะครับสร้างในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับนะขุดพบเจอบริเวณลานวัดนางพญานะครับ ในบันทึกกล่าวว่าพบหลายไห นะครับมากมายหลายแม่พิมพ์ โดยเฉพาะพิมพ์เข่าโค้งนะครับมีทั้งพิมพ์เล็กขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ นะครับมีทั้ง เส้นคอ2เส้น3เส้น นะครับ พิมพ์สังกตินะครับพิมพ์อกนูนเล็กอกนูนใหญ่พิมพ์เข่าตรงนะครับมากมายหลายแม่พิมพ์ เพราะฉะนั้นนะครับในการพิจารณาเราจะ ดูยังไงนะครับว่าพระองค์นั้นเป็นพระแท้นะครับถ้าเราไม่นำไปตรวจสอบทางหลักวิทยาศาสตร์ ปัจจุบันนะครับการตรวจสอบนะครับด้วยเทคโนโลยีด้วยเครื่องเซมนะครับสามารถ ตรวจอายุ ของพระผงสุพรรณนางพญาซุ้มกอพระรอดได้ 100% แล้วนะครับ ตรวจได้มานานแล้วนะครับนะเครื่องตรวจสอบวัตถุโบราณเนี่ย แต่เซียนบ้านเรานะครับก็ยังใช้หลักการเดิมนะครับก็คือหลักการโกหก นะโดยการชี้ตำหนิ นะครับ พระชุดเบญจภาคีเนี่ย มีแต่เซียนประเทศไทยนี่แหละนะครับ ไม่ใช่ นักโบราณคดีนะครับคำว่าเซียนเนี่ยคือพวกเซียนเนี่ยมันไม่มีจรรยาบรรณอะไรนะครับพวกเซียนกากเซียนเก๊บ้านเราไม่มีความรู้อะไร นะครับ นะวัตถุโบราณ 400-500 ปี นะฮะ700-800 ปี 1,000 ปีถึง 1,300 ปีมึงใช้หลักการตำหนิอย่างเดียวนะครับแล้วขายพระเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับ ไม่มี เหตุผลอะไรที่บอกว่าองค์นี้แท้แท้เพราะอะไรนะครับ มันไม่เหมือนหลักวิทยาศาสตร์นะครับปัจจุบัน นะเขาสามารถตรวจได้นะครับว่าแร่ธาตุนะฮะมวลสารธาตุที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับตามอายุของพระเนี่ยเขาจะตรวจตัวไหนนะครับก็คือตรวจไทเทเนียมนะฮะ ผงสุพรรณนางพญาซุ้มกอพระรอดเนี่ยนะครับตรวจเจอหมด พระที่มีอายุ 400-500 ปีขึ้นนะครับ พระแท้อายุ100-150 ปียังไม่เกิดนะครับพวกแร่ไทเทเนียมนะครับแร่ธาตุตัวนี้ เพราะฉะนั้นปัจจุบันสามารถตรวจสอบได้ นะครับแต่หลักพื้นฐานง่ายๆเวลาเราเจอพระสองพระนะครับเราจะดูได้ยังไงว่าพระองค์นี้นะครับมีความเก่าให้เราเห็นนะ สององค์นี้นะครับเจ้าของก็เปิดไว้ องค์ละ 70,000 นะครับถ้าท่านใดสนใจ นะครับท่านใดสนใจอยากจะนำเข้าไปชุดเบญจภาคีนะครับ ขึ้นคอไม่อายใครเลยนะครับพระสององค์นี้สวยนะครับจัดว่าเนื้อเนี่ยสวยแก่น้ำว่านแก่น้ำมันนะครับ ถือว่าสวยเลยแหละดูด้านหลังเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหม จัดได้ว่าเป็นพระที่สวย นะครับเดือนเนื้อนี่น้ำว่านจัดมาก นะสนใจก็ นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับโทรมาได้ที่ 096 818 4377 นะครับหรือจะทักมาที่ช่องทางไลน์ก็ได้นะ นำไปเข้าชุดเบญจภคีได้จะต่อรองราคาเท่าไหร่ก็ทักมาได้นะ เรามาดูองค์นี้ก่อน นะครับเพื่อนๆดูนะครับพระแท้พระเก่านะ เราจะเห็นความหนึบแน่นของดินนะครับเห็นไหมของเนื้อ นะครับการหดตัวยุบตัวเห็นไหมของเนื้อพระ นะครับเป็นธรรมชาติ นะคราบไขความฉ่ำนะครับ ในพระเก๊พระชุบน้ำมันชุบสีนะครับก็ดูฉ่ำนะพระเก๊เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นพระแท้นะครับเราสังเกตดูลักษณะคราบต่างๆนะครับพระบางองค์ล้างบางองค์ไม่ล้างนะครับคราบกุนะครับต้องไม่ชื้นไม่เปียกนะครับเพื่อนจำไว้เลยนะครับนะมีความฉ่ำได้นะครับนะมีความฉ่ำได้บางองค์ก็จะมีคราบดินกรุมีคราบ ราที่มาจากดินนะครับนะไม่ใช่รักนะคราบรา นะครับหรือคราบปูน ปูนมาจากไหนปูนก็มาจากกลุ่มหินปูนนะครับเหมือนในองค์นี้เห็นไหมจะมีกลุ่มคราบปูนนะครับเห็นไหม นะครับคราบปูนที่มาจากกลุ่มหินปูนนะครับเกาะติดทับถมอยู่กับเนื้อนะองค์ประกอบโดยรวมเขาเรียกว่าคราบกรุ นะครับ พระเนี่ย นะผ่านมา100 กว่าปีแล้วตั้งแต่นะครับออกจากกรุกันเนี่ย จนมาถึงเราเนี่ยนะครับก็ นะ100 กว่าปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นพระบางองค์ผ่านสภาพการใช้ผ่านสภาพการล้างนะครับนะมาในรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน เนี่ยเพื่อนดูความเหี่ยวดูความหนึบนุ่มนะครับดูความตึงผิวเห็นไหม มีลายนิ้วมือด้วยเห็นไหมความฉ่ำนะครับของเนื้อ เนี่ยที่ว่าเราตรวจนะครับในพระเนื้อดินเนี่ยนะครับ นะนางพญาผงสุพรรณซุ้มกอพวกนี้ ก็จะมีการตรวจและขึ้นซัลเฟอร์นะครับซัลเฟอร์เหล่านี้มาจากอะไรมาจากคราบไขจากน้ำมันนะครับ นะที่อยู่ในกรุเป็นเวลานานๆเนี่ยนะครับมันก็คายระเหยออกมาไหนมันก็ออกมาจากพื้นผิวนั่นแหละ นะครับมันเป็นธรรมชาติของพระแท้ นะ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ เห็นนะพิมพ์นี้ลึกมากนะครับ ผมก็มีเก็บนะครับพิมพ์นี้แต่ผมมีวันนะสีดำนะครับผมมีเนื้อดำนะด้านข้างบางองค์ก็มีรอยครูดนะครับเพื่อนนะด้านข้างเนี่ยนะครับบางองค์ก็จะมีรอยครูดนะรอยครูดจากอะไรรอยครูดจากการตัดนะครับเนี่ย นะครับบางองค์นี่ครูดล่องลึกเลยนะครับมาจากเม็ดมวลสารที่เขาตัดนะครับแล้วก็ครูด นะ บางองค์ก็ครูดน้อย มันเป็นธรรมชาติของพระไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับ พระนางพญาเนี่ย ดวงนี้ เห็นนะองค์นี้สีจะจัดขวาเข้มกว่าหน่อยนะครับ เนี่ยพระแท้พิมพ์เดียวกันนะครับสีสันวรรณะไม่ได้เท่ากันทุกองค์นะครับ องค์นี้ก็จะมีคราบราคราบกรุนะครับเห็นไหมคราบราคราบราก็หมายถึงคราบกรุนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งภายนอกที่เกิดขึ้นทีหลัง นะ เกิดขึ้นภายหลัง เนี่ยดูความเหี่ยวดูความฉ่ำนะครับ สวยนะครับนะเนื้อเนี่ย องค์นี้สวยนะครับเนื้อนี่จัดมาก แล้วเนื้อนี่แห้งแข็งแน่นนะครับเพื่อนนะ พระเก๊ถึงจะทำเป็นเนื้อดินเผายังไงก็เป็นของเก๊นะครับเพื่อนนะความแห้งความเหี่ยวความหนึบแน่นความหนาแน่นของเนื้อมันก็ไม่เทียบเท่ากับพระแท้หรอกนะครับ ไม่เทียบเท่ากับพระแท้ แล้วมวลสารธาตุที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับในพระเก๊ทำสีเป็นยังไงนะครับตรวจมันก็ไม่เจอ เพราะว่ามันไม่ได้กล่าวตามอายุจริงๆนะครับพระเก๊เนี่ยไม่ได้กล่าวตามอายุจริงๆนะคือพระที่ชุบสีทำสีนั่นเอง นะครับ นี่คือพระแท้นะครับ นะ เนี่ย สวยนะครับเพื่อนสององค์นี้สวยนะครับนะเป็นพิมพ์เข่าโค้ง นะเข่าโค้ง ก็แตกไปอีกนะครับนะ มีทั้งสีเขียวสีดำสีแดงสีพิกุลนะ พระเนี่ย พระองค์เนี้ยนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยนะครับพระที่ไม่ค่อย ถึงไฟปานกลางนะครับ พระนางพญาเนี่ยนะก็เป็นพระที่สร้างแล้วก็บ่มไฟเหมือนกันนะครับนั่นก็คือแบบดินเผาแบบเผาอะนะครับแตกต่างที่ว่าพระแต่ละองค์นะครับนะ มันอ่อนไฟแก่ไฟไม่เท่ากันนะครับถ้าพระที่แก่ไฟจัดเนื้อก็จะแห้งจัดนะครับจะแข็งจัด นะครับมันก็จะแตกต่างกันไป นะแบบนี้ก็คือถึงไฟปานกลางนะครับเพื่อนนะอุณหภูมิที่โดนเนี่ยนะครับความร้อนเนี่ยมันประมาณกลาง นะ ดูให้ดีออกไปทางโซนดินดิบด้วยซ้ำ นะเพื่อนดูสิครับไม่แก่ไฟเท่าไหร่ เนื้อนี่มีความแห้งมีความเหี่ยวมีความฉ่ำมีความนวล นะครับเห็นเพื่อนดูนะ ดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับ นะ นะครับเพื่อนๆท่านใดมีนะครับเนื้ออย่างนี้ไม่ว่าพิมพ์ไหนนะครับเข่าตรงเข่าโค้งอกนูนเล็กอกนูนใหญ่นะครับเก็บได้ทุกองค์ นะครับ พระแท้เนี่ยนะครับมีเยอะนะครับไม่ใช่มีน้อยๆนะ แต่ที่หมุนเวียนในวงการนะครับที่เซียนนำมาขายนำมาชี้ตำหนิเนี่ยนะครับมันเพียงเล็กน้อยเองนะครับของชาวบ้านทั่วไปเนี่ยโดนตีเก๊หมดมันเนี่ยพระอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราไปตรวจด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับผ่านแท้นะครับจากเครื่องมาตรฐาน แต่ถ้านำไปให้เซียนดูเซียนจะตีเก๊ นะครับพวกเซียนไม่เอาหลักวิทยาศาสตร์ไม่เอาสิ่งที่พิสูจน์ได้ตรวจสอบได้ที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับพวกกากนี้ไม่เอานะครับมันจะเอาแต่เรื่องเล่าตำหนิในพิมพ์ นะครับเอาแต่สิ่งที่อุปโลกไม่สามารถพิสูจน์ได้ตรวจสอบได้ นั่นคือนะครับรูปแบบของเซียนห้าง นะ มันไม่เหมือน การตรวจสอบวัตถุโบราณนะครับในยุคปัจจุบันก็ใช้เทคโนโลยีทั้งนั้นนะครับในการตรวจสอบวิเคราะห์นะมวลสารธาตุที่เกิดขึ้น เห็นเพื่อดูสิครับ ดูเนื้อดูผิวดูสีสันวรรณะเนี่ยนะครับนะ บางองค์สีอ่อนกว่านี้สีเข้มกว่านี้ก็เป็นไปได้หมดนะครับนะมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะทุกองค์ เดี๋ยวผมจะลงกล้องนะครับเพื่อนๆได้ดูด้วยนะเม็ดมวลสารดูคราบนะครับคราบรารักที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะยังไง นะครับความเหี่ยวความย่นของเนื้อนะครับสีสันวรรณะ นะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกล้องขยายด้วย นะครับส่วนท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ 0968184377 นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเนื้อหากันเลย
โอเคนะครับเพื่อนทีนี้เราก็มาดูนะครับ พระนางพญานะครับเนื้อดินดิบ พิมพ์เข่าโค้งกรุวัดนางพญานะครับ ดูที่ตรงพระเกศนะครับ เพื่อนๆดูความหนึบนุ่มนะครับความเหี่ยวความฉ่ำของเนื้อดินนะครับใน 400 ถึง 500 ปี และดูลักษณะของคราบรา นะครับ พระแท้ที่เกิดขึ้นตามสภาพนะครับนี่คือตามธรรมชาติ เห็นนะ เราจะเห็นว่าคราบเหล่านี้นะครับแห้งเก่านะแห้งเก่าเป็นธรรมชาตินะครับไม่ชื้นไม่เปียกไม่ปกนะ พระเนี่ย ถ้ามีลักษณะคราบเหนียวเหนียวนะครับเปียกเปียกชื้นชื้นนะครับไม่ใช่นะ เป็นการปกดังนั้น นะครับพระแท้ต้องแห้งเก่าตามสภาพและดูคราบเห็นไหม แล้วก็มีความฉ่ำนะครับความฉ่ำความนวลเหล่านี้มาจากไหนนะครับมาจากกลุ่มน้ำว่านกลุ่มน้ำมัน นะ มาจากกลุ่มน้ำว่านน้ำมันนะครับที่ทำให้เนื้อเนี่ยนะครับมีความหนึบนุ่มมีความเหี่ยวความฉ่ำความนวล เนี่ยสีสันวรรณะนะครับมาจากกลุ่มน้ำว่าน เนี่ย องค์นี้สวยนะครับเพื่อนนะเนื้อองค์นี้สวยนะครับเนี่ยดูคราบรา ดำๆนี่คราบรานะครับ รานี่เกิดขึ้นตามตอนที่พระอยู่ในกลุ่ม เห็นไหม คราบรานะครับ เนี่ยดูเนื้อดิครับเห็นไหมเหี่ยวฉ่ำนวลหนึ่งนุ่มมากนะครับนางพญาเนี่ย และดูความแน่น นะครับมันจะไม่เหมือนกับพระชุบสีนะพระชุบสีจะเป็นโทนเดียวทั้งหมด นะครับแล้วคราบเนี่ยโปะนะครับก็จะมีความ เหนียวนะชื้นๆเปียกๆนะครับพวกคราบเก แต่ถ้าเป็นพระแท้เราดูดิครับเห็นไหมมีความแห้งมีความเก่า นะครับตามสภาพ เนี่ยดูเม็ดมวลสารเนี่ยนะครับเป็นจำพวกเม็ดแร่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับในพระนางพญาเนี่ย ของเก๊เขาก็ทำนะครับเพื่อนนะพระชุบสีเนี่ยนะครับของเก๊เขาก็ทำนะทำเหมือนกันแหละเม็ดมวลสารมีหยาบมี ทำได้ใกล้เคียงเหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจนะเราจะเห็นถึงความแตกต่าง นะครับธรรมชาติ ความแตกต่างนะครับ เนี่ยดูคราบ เห็นไหม เราจะเห็นคราบปูนขาวๆนะครับเป็นฝ้าขาวๆนี่มีคราบปูนนะครับเห็นไหมปูนมาจากไหนก็มาจากกลุ่มหินปูน นะครับ กลุ่มปูนนี่มาจากกลุ่มหินปูนนะครับหินปูนอยู่ในไหนอยู่ในดินไง นะครับแม้แต่ในเนื้อพระก็ยังมีหินปูนเลย มีปูน นะครับ มีเหล็ก มีไทเทเนียม นะครับพระอายุ 400-500 ปีนะครับนะในการตรวจ มวลสารธาตุตรวจอายุเนี่ยนะครับนะ เขาใช้หลักตรวจไทเทเนียมนะ ทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยดูเม็ดมวลสาร แต่ปัจจุบันนี้นะครับเพื่อนนะครับมันสามารถตรวจสอบได้มาตรฐานแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้หลักการตำหนิ นะพระเก่าขนาดนี้ 400-500 ปีนะครับ แม่พิมพ์ไม่มีอยู่แล้วมึงจะเอา บ้าบอคอแตกที่ไหนมาเป็นตำหนิ ดูเม็ดหินเนี่ยนะ นูนมนเห็นไหม เม็ดมวลสารนี่ไม่เป็นเหลี่ยมนะครับสังเกตดูนะ เนี่ยดูความเหี่ยวความฉ่ำนะความหนึบนุ่ม ของเนื้อเนี่ยทำไมเราเห็นมีความมันวาวนะครับมีความฉ่ำอย่างนี้ เพราะกลุ่มน้ำมันไง นะครับน้ำมันที่ผสมลงไปเนี่ยนะเมื่อแห้งระเหยเขาก็งอกมาเคลือบพื้นผิวชั้นบนนี่แหละ เนี่ยดูคราบราทั้งสองฝั่งเห็นไหมเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยพระแท้เห็นไหมผิวในแห้งเก่า แล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะครับพระองค์นี้ นะครับไม่บิ่นไม่หักนะครับไม่กระเทาะ เนี่ยดูปลายฐาน เม็ดมวลสารนะครับเนี่ยเข่าโค้งก็คือเส้นเนี้ย นะครับ เรียกเข่าโค้งเข่าตรง นะ มาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ฉ่ำมากนะครับ น้ำมันขึ้นเยอะมาก เนี่ยเพื่อนดูนะครับเห็นไหมเนี่ยดูความฉ่ำ ดูลายนิ้วมือเห็นไหมน้ำว่านเนี่ยขึ้นมาเป็นไขเลย นะครับ อย่างนี้ก็เรียกว่าฉ่ำนะครับเพื่อนนะไม่ได้เปียกนะครับนี่ก็เรียกว่ากลุ่มน้ำมันน้ำว่าน นะ เนี่ยที่สีอย่างเงี้ยออกเป็นสีน้ำว่าน นะครับเนี่ยสีน้ำว่านมีความฉ่ำนะครับ มีความเหี่ยวเห็นไหม นี่ลายนิ้วมือรอยกด เนี่ยสวยมากนะครับเนื้อเนี่ยดูสีน้ำว่าน พระทำสีเนี่ยเพื่อนนะครับ ทั้งหมด นะพระเกศ เนี่ยดูคราบ รา เนี่ยดูอย่างเห็นไหม เนื้อเกินรอยตัดแล้วก็ปลิ้นออกมาด้านหลังเห็นไหมเนี่ย ทั้งสององค์นี้เนื้อใกล้เคียงกันนะครับพิมพ์เดียวกันนะ เนี่ยดูดิครับดูเนื้อ เห็นไหมหนึกนุ่มมากนะครับ ใครมีแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าแท้ทุกองค์นะครับมาดูด้านข้าง เห็นไหมช่ำนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างดูสีเรียบไม่สม่ำเสมอนะครับน้ำว่านจะขึ้นตรงไหนมากตรงไหนน้อย นะครับ มันเกิดขึ้นตามสภาพมีรอยครูด องค์ก็นะครับรอยครูดเนี่ย ร่องไม่ลึกเกิดจากการครูดของมวลสารนะครับ มวลสารที่เป็นเม็ดหินดินทรายนี่แหละ นะฮะ ถ้ามันมีเม็ดใหญ่ๆเยอะตอนตัดมันก็ครูดลงไปนะครับทำให้เกิดร่อง มาดูอีกองค์นะครับ สีสันวรรณะก็ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน นี่คราบกรุคราบปูนนะครับคราบรา ดำๆเห็นไหม ตรงนี้เป็นคราบรานะ เนี่ยดูในซอก แห้งเก่าเป็นธรรมชาติเห็นไหม คราบราเหล่านี้เกิดขึ้นตอนที่พระนะครับอยู่ในกรุนะ เราจะเห็นคราบขาวๆด้วยไหมคราบปูนนะครับหินปูน องค์นี้ผ่านสภาพการใช้บ้างนะครับองค์นี้เมื่อดูเม็ดมวลสาร เห็นไหมในพระนางพญาเนี่ยนะครับจะมีกลุ่มเม็ดมวลสารเหล่านี้
นะครับ คือเขาเจตนาที่จะใส่ลงไป นะเม็ดมวลสารเหล่านี้ ไม่ใช่มาจากดินนะครับคือเจตนานะเจตนาที่จะผสมลงไปเป็นมวลสาร นะครับ เนี่ยดูความเหี่ยวความฉ่ำความหนึบนุ่มของเนื้อ เนี่ยเพื่อนดูสิครับนี่ผมถ่ายภาพกว้างๆนะ เนี่ย ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนนะ ทั้งสององค์นั่นแหละนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็องค์ละ 80,000 นะก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0968184377 นะครับ นะ เนี่ยเหมือนกันนะครับ พิมพ์ทรงเหมือนกันสีสันวรรณะใกล้เคียงกัน เนี่ยนะครับเห็นไหมสีสันวรรณะฉ่ำจัดสวยงามนะครับ องค์นี้ผ่านสภาพการใช้ ดูด้านหลังนะครับ สวยนะครับเบื้อนพระนางพญาสององค์เนี้ย นะครับเจ้าของเปิดไว้ไม่แพงด้วย เนี่ยดูความเหี่ยวเห็นไหม ดูความหนึบแน่นของเนื้อ นะครับเห็นไหมเนี่ย สวยมากนะครับ เนื้อดีมวลสารดีมากนะ ท่านใดมีโอกาสพบเจอแบบนี้ก็เก็บได้นะครับเดือนนะนี่คือตัวอย่างพระเนื้อครูอย่างดีเหมือนกัน นะครับพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง วันนะแบบนี้เข่าตรงก็มีนะครับเดือนเข่าตรงก็มีนะ สังกติเอยนะครับนะหกนูนเล็กหกนูนใหญ่ก็มีนะครับสีสันวรรณะ มีหลากหลายสีสันวรรณะนะครับพระนางพญาของแท้นะ ดูความฉ่ำดูความเหี่ยวเห็นไหม ของเนื้อดินดิบ นะครับ400-500 ปี พระนางพญาที่ออกไปโซนแก่ไฟก็มีนะครับเดือนนะโซนที่ถึงไฟ นะครับบ่มไฟจัดแก่ไฟจัดก็มีนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยเขาสร้างเป็นเนื้อดินเผา นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเจอทั้งพระที่แก่ไฟพระที่อ่อนไฟนะครับเป็นธรรมชาติของพระไป นะครับ ไม่ว่าเจอแบบไหนนะเราต้องดูที่เนื้อหาเป็นหลักนะครับ ถ้าท่านจะเช่านะครับราคาเป็นหลักหลายแสนถึงหลักล้านตรงนี้ก็ไปตรวจสอบได้นะครับนะพาไปตรวจสอบด้วยเครื่องได้นะครับนะองค์เนี้ย ไปตรวจหาไทเทเนียมได้เลยนะครับ มีแน่นอนนะ400 ถึง 500 ปี เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยนะครับพระเก๊เนี่ยนะที่ทำเก๊ทำสีอะไรก็แล้วแต่ ถ้าตรวจสอบด้วยทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับจบเลยนะจบเลย นะครับเพราะมวลสารธาตุนะครับบางตัวที่มันต้องก่อตัวขึ้นด้วยอายุนะครับ400 ถึง 500 ปีเนี่ย นะครับเหมือนกลุ่มไทเทเนียมเนี่ยในพระเก๊ไม่มีนะครับแม้แต่พระแท้100 กว่าปี200 ปียังไม่มีเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ